อาหารก่อนปิ๊ก
กินขนมกินน้ำก่อน ก่อนจะกลับนะ นี่ก็พกขนมมาด้วยนะเนี่ย โอ้โหร้อนร้อนร้อน พกขนมมากินด้วย
เอลซี
ก่อน
เอาเอลซีมาเจย
ก่อนจะกลับบ้านเติมเติมพลังก่อน อืม อร่อย
เอลซีรสหยัง
รสอะไรมั้งสตรอเบอรี่ก็
มีครีมนมเตย
อืม เดี๋ยว
แล้วก็กินปิ๊ปโป้
โอ้โหนั่งกินทำบรรยากาศ ที่นั่งกินกินขนมเนาะ บรรยากาศไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ผมเก็บขยะไว้ด้วยนะ ทิ้งเงียบเลยนะ เราจะไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดนะ เก็บไปด้วย
แล้วก็มีน้ำหนึ่งขวด
อ่า ดื่มน้ำด้วย เติมพลังก่อนเนาะ ก่อนที่จะปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับเติมพลังก่อน ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะประมาณ จากนี้ไปบ้านเราประมาณสัก สองกิโลถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงเนาะ
มาถึงสองกิโลอ่ะ
ประมาณกิโลครึ่งเนาะ กิโลครึ่งน่าจะได้มั้งเนาะ น่าจะได้อยู่
สามกิโล
ฮะ
สาม
สาม <laughs> ตะกี้บอกสองกิโลไม่ถึง นี่บอกสามกิโลอ้าวรถใครใครมานะ รถมา มีรถมา
รถอะหยัง